วันนี้พาเพื่อนมาลองชุดอาข่านะคะ เพื่อนอยากเป็นเจ้าสาวอาข่าค่ะ ตอนนี้ <laughs> ดูค่ะ แล้วก็คุณยายใจดีมากเลยค่ะ เอาชุดที่ตัวเองใส่มาให้พี่น้องมาให้เพื่อนฝนได้ลองนะคะ นะคะ นี่ใจดีมากเลย แห่แห่กินยังมั้ยล่ะ <laughs> ดูพี่ค่ะดูแบบว่าทำไมพี่น้องชาวอาข่าเสื้อของเขาถึงตัวเล็ก พี่ดูรูปร่างของพี่น้องชาวอาข่าตัวเล็กแค่ไหน <laughs> นะคะ ตัวเล็กเสื้อก็เลยเล็กก็ได้มาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ฝนจะให้ชมนะตัวนี้ ตรงนี้ เสื้อที่พับไว้เนี่ยค่ะ เสื้อที่พับไว้แต่เนี่ยบางว่าเจ๋าใช่ค่ะ เสื้อที่พับไว้เนี่ยเวลาการเก็บเสื้อของพี่น้องชาวอาข่าเนี่ยเขาจะเก็บไว้อย่างนี้ เดี๋ยวนะคะฝนขอถ่ายให้ชม เขาจะ เก็บอย่างนี้ค่ะ โดยการที่ไม่ต้องใส่ไม้แขวนนะคะ เก็บอย่างนี้แล้วก็กลับด้านอีกทีหนึ่งอย่างนี้เพื่อว่าจะไม่มีผลกระทบกับตัวลายเวลาแมลงกัดแทะนะคะ อย่างนี้ แล้วก็อันนี้ลายน้อยมาก ตัวเล็กมาก อกน่าจะไม่เกิน 34 แล้วก็มาชมอีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้งานเก่า โอ้อันนี้เป็นเสื้อผู้ชายแล้วเอ้ยเสื้อผู้หญิง เสื้อผู้หญิง ถ้าเราดูสีตรงนี้ค่ะ สีแค่เห็นสีก็รู้แล้วนี่เป็นงานเก่า งานเก่า แล้วก็เขาจะพับเก็บด้านไว้อย่างนี้เลย อันนี้ผ้าเก่าแท้ๆแท็กทูเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาเก็บไว้อย่างดีทำไมเสื้ออาข่างานโบราณทำไมถึงดี เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ใส่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วค่ะ ถ้าไม่มีงานเทศกาลอะไร เสื้อนี้เป็นงานเก่าที่ตัวค่อนข้างที่จะเล็กมาก มาให้ชมลายใกล้ๆอีกทีหนึ่ง เสื้อตรงนี้เป็นงานเดินเส้นนะคะ เดินเส้นอย่างเดียว ไม่มีลายปักปะนะคะ ปักติดกับตัวเสื้อเดินเส้นอย่างเดียว แล้วก็อายุของเจ้าของเสื้อก็อยู่ที่ 66 แล้วอะพี่โกชิโกงำละ66 ปีแล้วนะคะ เสื้อของเขา 66 ปีกับการรักษาคือยังโอเคอยู่มากๆเลยค่ะนะคะ แถบสีแขนจะเป็นงานผ้าเก่าทั้งหมดนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวฝนจะลองใส่ให้ดูว่า จะใส่ได้ไหมสำหรับอกน่าจะอยู่ที่ 34 นะคะ การใส่เสื้ออกเล็กจะใส่ยังไงต้องยกมือ แบบนี้
ใส่ไหมกระเป๋า
นะคะ ยกมือแบบนี้วันนี้ฝนมาในกางเกงเมี่ยงนะคะกับเสื้อขานะคะมันก็ใส่ได้ฝนระบบ 36 แต่ว่ามันเล็กเพราะว่าเวลาเราใส่เสื้อค่ะอย่างที่ฝนเรียนให้ทราบนะคะ เขาจะไม่ปิดมิดเขาจะปล่อยข้างหน้าก็จะประมาณนี้ก็ใส่ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าเจ้าของเสื้อเขาตัวเล็กมากเลยค่ะ ตัวเล็กมากเลยอย่างที่เห็นนะคะคุณยายตัวเล็กมากเนี่ยค่ะ ด้านหลังเสื้อ ประมาณนี้ แล้วก็มาโชว์ความสวยความงามตรงนี้อีก แล้วห่อได้เพียว
เธอติดโทษชุดตอนนั้นบิดเดียว
เฮ้นะซึ่งไหนได้เขาเดินก็บ่า เงินแท้ล่ะ
อืม 那天那天
เงินแท้อ๋อเงินแท้พม่า
嗯
เกิดล่ะ
那天干嘛？
ไม่ใช่ เหรียญเก่านี่ไง
เพียงนะหรอ
嗯，
นี่ตัวนี้จริงไหน อันนี้เป็นเหรียญเก่าอันนี้เป็นเงินแท้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เหรียญละอันยานาเพียว
对啦，哦，你话要拍嘛来个呀？
ไงยานะอู้สมัยไหนเราซื้อตอนสมัยไหนเราก็ไม่รู้อันนี้
ตอนนี้
我当就下去到奶奶我就
ตอน
ราคาตอนนี้แหละ 500
比下来比掉，
ราคาจะอยู่ที่เหรียญละ500เป็นเงินแท้ค่ะเราดูไม่เป็นแต่ว่าคนราคาเขา
那不我去当那
จะดูเป็นนะคะนั้นนี่เป็นเงิน
比掉，
ภาษาอังกฤษอะค่ะ ภาษาอังกฤษรถอะไรเนี่ย ไม่รู้อะค่ะอ่านไม่ออกนะคะ อันนี้
มันเป็นเงินอินเดีย
อันนี้เป็นแบบว่าเนื้อผ้าจะเป็นงานผ้าไนล่อนไม่ใช่ผ้าฝ้ายค่ะผ้าไนล่อนอันนี้ปักมือค่ะแต่ว่าใช้ได้อีกแบบหนึ่ง
我比下我把个。
แล้วก็อันนี้ก็เขาก็ใช้เองไม่ได้ขายนะคะวันนี้ฝนคือว่ามาให้ชมว่างานเหล่านี้ไม่ได้ขายเพราะว่าเป็นงานที่เจ้าของเขาใช้เองค่ะเขาไม่ขายอันนี้ก็คือแบบว่า มาเยี่ยมอันนี้เป็นพ่อแม่ของเพื่อนฝนนะคะพ่อแม่ของเพื่อนฝนก็มาให้ชมมาแบบว่าถ่ายบ้านแล้วก็ถ่ายเสื้อ
กระเป๋าก็
นะคะทุกอย่างประมาณนี้นะคะลองให้ชมสวยงามเพื่อนวันนี้
เป็นอย่างนี้
มาลองชุดอะค่ะดูเจ้าของเสื้อกับเจ้าของเสื้อกับ เพื่อนฝนค่ะหุ่นคนละระดับกันเลยนะคะประมาณนี้เนาะสวยงามอลังการมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ แม่ของเพื่อนนะคะตัวเล็กตัวเล็กนิดเดียวนะคะโอเคนะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะชมคลิปแล้วเดี๋ยวไว้ฝนจะแบบว่าถ่ายภาพแบบน่ารักน่ารักมาให้ชมบ่อยๆเนาะฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ